ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบเช้าของแม่นริน
วันที่ 13 ตุลาคม 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด0กับ 9 เจาะ 90 70 80 98 97 96 ชุด 3 ตัว 560 แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด 4 กับ 5 เจาะ 57 56 54 46 47 48 ชุด 3 ตัว 394 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด 3 กับ 4 เจาะ 37 38 39 40 41 42 ชุด 3 ตัว 543
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ